คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็มาในเกมของ ที่ใครทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วในเกมคาร์บอยของค่าย PG กันนะ มา วันนี้เราก็จะมาลอง เล่นให้ดูในช่องของก็มาดิน้องนะครับ ช่องก็มาดิน้อง V1 หากใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแบบว่า <laughs> เอาเงินมาทำอย่างเงี้ยให้ดูอ่ะ แค่นั้นแหละ มาเริ่มต้นผมก็เตรียมทุนมา ประมาณนี้ 28,000 เบ็ด50เกมนี้ผมว่าใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะน่าจะเห็นบ่อย คาร์บอยมือปืน เพราะคนเขาชอบกัน มีอีกไหม 4,800 เลยอ่ะจังหวะนี้ เอาละเว้ย เพิ่งมาโม้เนี่ยแป๊บเดียวเอง ทุกคน กูยังโม้คนดูอยู่เลย เอาว่ะคาร์บอยทุกคน กำลังได้คุยเลยมาถึงให้เลยว่ะดีดิอย่างนี้ คลิปพวกนี้ขอให้ไปดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามนะแต่ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้นะครับผม <laughs> หยอกเล่น มา เข้าอีกไหม เคตรงกลางไม่มีทุกคน คาร์บอยเทอร์โบ ดึก ไม่ คูณ2ไปอีกคูณ4ไปอีกคูณ8ไปอีก16 13 2เอาว่ะทุกคน เอาว่ะคาร์บอยไม่เอาว่ะ ค่ายนี้รู้จักกันดีนะคาร์บอยเนี่ย รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคาร์บอย ไม่ผิดหวังเลยว่ะคาร์บอย คาร์บอยไม่ผิดหวังจริงๆ มีอีกไหมมีอีกไหม อย่างเงี้ยผมกล้าใส่ bet หนักได้นะไม่ bet 50แต่ว่าผมเอา50หมุนนี้ก่อนนะ มีเข้า scatter scatter อย่างงี้สวยดีครับ สวยดีครับ ก็มาดิน้อง ก็มาดิน้องจังหวะนี้ เริ่มต้นที่คูณ8ดีนะผมตื่นมาใส่บาตรทำบุญ ดวงเข้าดีเลย อย่างชอบเลยคาร์บอย แต่ scatter มึงไม่ให้อะไรกูเลยไอเวน สภาพ ฟรีฟรีไหม stop ได้คูณ8มา หล่นมา มาไหมทุกคนหล่นไหม เชื่อหล่นไหม ไม่หล่นว่ะ อุ้ยแต่ถือว่าดี ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ คาร์บอยสาว ถือว่าใช้ได้ทุกคน แต่จากนี้จะเงียบไหมแค่นั้นเอง scatter โอ้โหหล่นบ่อยไปคุณชาย ชอบดีอย่างนี้ คาร์บอยนี่ผมเห็นมา หลายช่องเขาแบบว่า ทำเยอะมากคาร์บอยแม่งสุดจริงว่ะ เนี่ยผมเลยชอบไปอย่างชอบเลยคาร์บอยอ่ะ คาร์บอยแม่งคูณสุดจัด บิเลกไหม เค โอ้ยหมวกตัวแรกไม่มาทุกคน เต็มเหนียว เต็มจอ ขาดนะ แต่ดอกนี้ก็อย่างสวยอะทุกคน หมดยัง เฮ้ย จะมาอีกเหรอ มาอีกดิ มาดิ ไม่มาทุกคน แม่ง เดี๋ยวนะ โคตรไวทุกคนคาร์บอย bet 50มีเงินละเริ่มเหลืองละ ลอง bet พันไหมทุกคน เป็น bet 2,000 bet พันเดี๋ยวหน้าลองนะ เปิดดวงกันมา ลอง bet พันนี้ โหล อุ้ย bet พันเข้า scatter มาแล้วเว้ยมาแล้ววะจังหวะนี้ bet พันแล้วน้องคูณ8ไปก่อน16มาต่อ อุ้ย จะมีอีกเหรอ จะมีอีกเหรอเนี่ย เอาดี กรีดนะ อยู่ข้างบน เอาดี เอาดี เอาดีดี โอ้โห กูเลยโชคดีป่านนั้นวันนี้ แต่เงียบไหมไม่เงียบ ไม่เงียบ โอ้โห ทุกคน คาร์บอยไม่เคยทำให้ผิดหวัง คาร์บอยไม่เคยทำให้ผิดหวัง ยาวๆยาวๆคาร์บอย สุดเกิน5หมุน นอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้ มาอีกดอก โอ้โหเจตรงกลางไม่มีอะ แสบตา เยี่ยมตกใจว่ะ มันถ้าเรากล้าลุ้นมันก็กล้าได้นะทุกคน 145,000 พักแป๊บ มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เงินเรา เท่านี้ทุกคน เดี๋ยวรอบหน้า อยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะ แล้วผมก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะมาทำคลิป แบบว่าสุ่มเสี่ยงแบบเนี้ย ให้ดู ดวงมันคงไม่เข้าผมทุกวันหรอก แต่ว่า คาร์บอยแม่งสุดจริง สำหรับวันนี้ช่องก็มาดิน้องขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ